Yeah.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ ช่องรถสวยคัดเกรด by มาร์ทเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันอาทิตย์นะวันอาทิตย์ที่ 9 นะคะ วันอาทิตย์ที่ 9 เดือนตุลาคมนะคะ ตอนนี้นะคะมาอยู่ที่ บริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขา 2 นะคะ อันนี้จะติดอยู่กับถนนเลย สาขา 2 เราจะติดอยู่กับถนนนะคะ อยู่ที่เสรีไทย 95 นะคะสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่าอยากจะลองเข้ามาดูรถที่บริษัทนะคะมาได้เลยนะคะ เราจะมีทั้งหมด ที่เป็นโชว์รูมที่ตั้งรถแบบนี้จะมี 2 สาขานะคะ สาขา 1 อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ฝั่งตรงข้าม เข้าทางซอยเสรีไทย 68 นะคะ จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ อันนี้ทางเข้าของสาขา 1 นะคะ อันนี้ที่เรามาเนี่ยก็คือเป็นสาขา 2 ติดถนนใหญ่เลยนะคะ นี่บริษัทเพชรยนต์นะคะ อยู่ที่เสรีไทย 95 นะคะ ตรงข้ามกับโรงพยาบาลสินแพทย์เสรีรักษ์แยกมีนบุรีนะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาดูรถนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาได้เลย ตอนนี้นะคะมัดอยู่ที่สาขา 2 จะพาพี่ๆมาเดินชมกันว่าสาขา 2 เนี่ย เราตั้งรถอะไรไว้จำหน่ายบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะคะ ให้พี่ๆได้ดูกันว่า มีรุ่นไหนแบรนด์ไหนบ้างนะคะ รุ่นไหนที่เป็นที่นิยมนะที่ขายดิบขายดี เป็นเอามาโชว์ให้พี่ๆได้ดูกันนะคะสำหรับฝั่งนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนนะคะ ตัวนี้เป็น Suzuki Swift นะคะ เครื่องยนต์1,200ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นพวก Eco Car ทั้งหลายนะคะ อันนี้เป็นรถที่ซื้อง่ายขายคล่องนะคะ ผ่อนถูกด้วยสำหรับโซนตรงนี้นะคะผ่านไปผ่านมานะ ตรงนี้เราไว้ รับลูกค้าที่ต้องการผ่อนถูกนะคะ แล้วก็ได้รถดีมีคุณภาพด้วยตัวนี้ผ่านไปกับ Suzuki Swift นะคะ ถัดมาเป็น Yaris นะคะ ตัวนี้เป็น Yaris 5 ประตูนะคะ ราคาอยู่ที่ 479,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตด้วยนะคะ เลขไมล์น้อยด้วยนะคะ ถัดมากันที่นิสสันมาร์ชนะคะนิสสันมาร์ชตัวนี้ก็บอกได้เลยว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างนิยมในหมู่วัยรุ่นเหมือนกันนะคะ maintenance ง่ายดูแลง่ายนะคะ ผ่อนถูกประกันถูกนะคะ ถัดมาที่นิสสันอเมร่า นิสสันอีกแล้วเหมือนกันนิสสันอเมร่านะคะ เครื่องยนต์1,200นะคะ ตัวนี้ก็ได้body ใหญ่หน่อยนะคะ ถัดมากันที่นิสสันโนตนะคะ ตัวนี้มากับสีแดงเลย นะคะนิสสันโนตตัวนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ มีลูกค้าทยอยเข้ามาดูกันพอสมควรนะคะ แม้กระทั่งเออร์ติก้าก็ยังมีลูกค้าที่สนใจนะคะ มาดูแอบดูตูดข้างหลังหน่อยนี่นะคะ จะเป็น Altis นะคะ Vios นะคะ แล้วก็ ตัวนี้เป็น City นะคะ Honda City แล้วก็เป็น Altis อีกคันหนึ่งนะคะสำหรับโซนตรงนี้จะเป็นรถเก๋งนะคะ เครื่องยนต์1,500นะคะ นี่นะคะ เครื่องยนต์1,500นะ1,500 1,600นะ ตัว Altis นะคะ ตัวนี้จะเป็น 1.6 ตัว G นะคะ ที่วางอยู่นะ Altis กับ Vios บอกได้เลยว่าของเรามีเยอะจริง ๆนะคะ มีเยอะที่สุดเลยในย่านมินบุรี ลูกค้าที่เจาะจงมารุ่นนี้นะคะ บอกได้เลยว่ามาที่เราไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รถเราเป็นรถที่ปลดจากราชการนะคะ ไม่ใช่รถป้ายเหลืองนะ มาทำนะคะ ถัดมาตรงนี้เป็นแจ๊สค่ะ แจ๊สตัวนี้ได้มาเป็นสีดำนะคะสำหรับที่ตั้งอยู่สาขานี้นะคะ ถ้าอยากดูสีอื่นรุ่นอื่นนะคะ ข้ามฝั่งไปได้เลย เรามีหลายเลย หลายรุ่นหลายรุ่นหลายแบรนด์นะคะนิสสันโนตอีกหนึ่งคันนะคะ ตัวนี้จะเป็น Honda Civic นะคะ Honda Civic ตัวนี้เป็นตัว E หรือ EL เอ่ย แอบดูหน่อย ตัวนี้เป็น Civic EL นะคะ ตัวนี้เป็น EL นะคะ มากันที่ตัวนี้เป็น Altis อีกแล้วนะคะ บอกได้เลยว่า Altis เรามีเยอะจริงๆนะคะ Altis เนี่ยมีไม่ต่ำกว่า 20 คันแน่นอน เป็นรถที่ขายดีอันดับหนึ่งเลย Altis Vios Fortuner นะคะ บอกได้เลยว่าที่บริษัทเพชรยนต์มีเยอะที่สุดในย่านมินบุรีเลยนะคะ ถัดมาเรามาดูด้านหน้ากันบ้าง ด้านหน้าเราเอารถอะไรมาโชว์กันบ้างนะคะสำหรับด้านหน้านะ ด้านหน้าอย่างที่บอก Altis เรามีมากที่สุด เราก็ต้องมี Altis มาวางข้างหน้าอยู่แล้วนะคะ มาเริ่มกันที่ Altis นะคะคันนี้ถัดมาเป็น Civic Civic คันนี้ได้มาเป็นสีดำเลย ตัวนี้นะคะเป็น Civic FC นะ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เอง 649,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นรถปี 18 ด้วยนะคะ ได้มาเป็นสีดำเลย ใครที่กำลังมองหานะ ตัว Civic สีดำไม่ควรพลาด ขอดูว่าเป็นอ๋อล็อกอยู่นะคะ รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็น EL นะคะสำหรับคันนี้นะ Civic สีดำนะคะ ถัดมากับที่ Vios นะคะ ตัวนี้ล้อแม็กแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้อยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครกำลังมองหาอยู่รีบมาเลย ถัดมาโมบิลิโอนะคะ ตัวนี้เป็นรถยนต์ 7 ที่นั่งเครื่อง1,500นะคะ ใครที่กำลังมองหารถยนต์นะคะ ที่สำหรับครอบครัวเครื่องยนต์1,500นะคะ ประหยัดน้ำมันดูแลมันทนง่าย ประกันถูกนะคะ ก็แนะนำเลยอีกหนึ่งตัวนะคะ ถัดมาครอบครัวใหญ่หน่อย โอ้ยโอ้ยเสียวเหมือนกันอยู่ข้างถนนบอกได้เลยว่าเสียวเสียวดีเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ Fortuner นะคะ สีบรอนซ์นะคะ ตัวนี้เป็นรถที่ปลดจากธนาคารออมสินนะคะ เป็น Fortuner ปี 2016 นะคะ ตัวนี้ราคาสตาร์ทเริ่มต้นที่ 849,000 บาท 849,000 บาทนะคะ เป็นรถที่ปลดจากธนาคารออมสินนะคะ ตัวนี้เรามีบริการให้เลือกแบบเยอะเลย บอกเลยว่าเยอะเลยสำหรับรุ่นนี้ ถัดมากับกระบะตัวนี้ Isuzu นะคะ Isuzu V-Cross ยกสูง 4 ประตูนะคะ ใครที่ชอบสายลุยสาย cross นะคะ ก็จัดได้เลย มาทางนี้บ้างกระบะเตี้ยนะคะ กระบะแคปตัวนี้ รู้สึกว่าจะเป็นปี 20 นะคะ 20 21 นี่แหละ แล้วก็ ไมล์น้อยด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ manual เบาะผ้านะคะ ถัดมาฝั่งนี้เป็น Revo Solution นะคะ Revo นะ ตัวนี้เป็น Revo ยกสูง นะ เป็นแคปนะคะ สีขาวนะ พวก Prerunner เราก็มีให้เหมือนกันนะด้านหลัง Prerunner นะคะ ตัวนี้เป็น Prerunner 2ประตูแคปนะคะ ราคาไล่ไปเลย 600,000 640,000 650,000 660,000นะคะ อยู่ราวๆนี้นะคะสำหรับ 4 ประตูนะ ตัวนี้น่าจะตัวนี้ประมาณ 500,000 กว่านะคะ มากับที่ Highlander นะคะ ตัวนี้สีดำดุๆแบบนี้มี sport bar มาให้ Fortuner โฉมแชมป์มีให้เหมือนกัน ตัวนี้นะคะ เป็นสีดำเลยเป็นโฉมแชมป์นะคะ ด้านในเป็นสีเบจนะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นขับ 2 ด้วยนะ ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นเรามีอะไรอีก Prerunner อีกแล้ว Prerunner สีขาวนะคะสำหรับคันนี้กระจังหน้าดุๆแบบนี้เลยโครเมียมตัดกับ สี glossy black แบบนี้เลยนะคะ ด้านซุ้มล้อด้านข้างนะคะ บอกได้เลยว่าตัวนี้ให้ความสปอร์ตและดุดันมากๆ ตัดกับตัวรถสีขาวใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองคุณภาพเกรด AAA นะคะ ฝากเพชรยนต์ด้วยนะคะ ฝากเพชรยนต์อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ มาต่อกันที่ Rocco Rocco ตัวนี้ 819,000 บาทนะคะ Rocco ตัวนี้เป็นรถปี 19 นะคะ ตัวนี้ได้มาเป็นเกียร์ รู้สึกว่าจะเป็น manual นะคะ ไหนแอบดูสิ อ๋อ ตัวนี้ได้มาเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ manual จะมีอีกคันหนึ่งนะคะ แต่ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ 819,000 บาทนะคะ ใคร ชอบคันไหนบอกได้เลยว่าเรามีให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยนะ หรือว่าจะมีแบบ Carry Boy มาให้แล้วนะคะ หรือว่าจะเป็น Triton Plus นะคะ เป็นรุ่น 2 ประตูนะคะ มีแคปนะตัวนี้Carry Boy เอยอะไรเอยก็มีให้เหมือนกันตัวนี้ 4 ประตูนะคะ เป็น Prerunner เออไม่ใช่ตัวนี้เป็น Isuzu นะคะ Highlander นะ 4 ประตูนะคะ มากันที่ข้างหลังบ้างมีอะไรตัวนี้ เหมือนจะติดจองนะคะ ด้านหลังนะ เหมือนจะติดจองนะคะ ก็ประมาณนี้เลยวันนี้นะคะ พาเดินดูสาขา2นะคะ ก็อันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มนะบอกเลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตัวนี้ตั้งอยู่ที่ เสรีไทย 95 นะคะ ติดถนนใหญ่เลยเสียงดังนิดนึง วันนี้ก็เลยต้องใช้เสียงหน่อยนะคะ ฝากพี่ๆด้วยนะคะ โปรโมชั่นมีให้เหมือนเดิม ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 นะคะ ผ่อนดาว 0% ได้นะคะ หรือว่าจะเลือกรับเป็น ผ่อนดอกเบี้ย 0%นาน 1 ปีนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวกันไปเลยนะคะ ช่วงนี้มีบริการส่งรถสไลด์ให้ฟรีถึงบ้านด้วยสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ บอกได้เลยว่าส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพเลย เพียงแค่มีเอกสารยืนยันรายได้ที่แน่นอนชัดเจนนะคะ ประกอบอาชีพอะไรแหล่งที่มาจากไหนนะคะ ถ้ารายได้ไม่พอกู้ร่วมได้ พ่อแม่สายเลือดเดียวกันนะคะ พ่อแม่พี่น้องนะคะ พ่อแม่เดียวกันด้วยนะ คะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ อีก หนึ่ง สาขาของเรานะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ คัดรถสวยคุณภาพเกรด A ขายราคาถูกด้วยบอกเลยว่า ราคาเราคือเช็คมาแล้วเป็นราคากลางนะคะ ไม่ได้สูง แล้วก็ไม่ได้ต่ำไปกว่าเจ้าอื่นๆนะ เป็นราคากลางนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ พบกับมัดได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีคลิปดีๆต่อไปนะคะ ให้พี่ๆได้ชมกันนะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ